สวย จัดไปดีฮะ โอ้โห 432 บาท สุดในรุ่น แจ๋วไปดี 252 เรียบร้อย หมด ท่านผู้ชม เฮ้ย ก็มาอีกว่ะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า 918 เมกะ โอ้โห หมุนจนไม่มี <laughs> ท่านผู้ชม เขาบอกว่าหมุนจนไม่มีนะ ก็แบบว่าหมุนจนไม่มีแบบเนี้ย แจ๋ว กุ้งได้อยู่นะ 144 สวัสดีทุกคนนะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
กับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า
จะรออะไรกันล่ะ
Sushi Oishi นะคะ อ่ะ โอเค มาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะมาเอาทุน 65 บาทนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้ท่านผู้ชม ก็มาดูกันละกันนะคะ เนื่องจากไม่ได้เล่นนานแล้ว มาทดสอบกันหน่อยนะท่านผู้ชม วันนี้ขอมิตราตาจ่ายละกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะโอเค ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยจ้า มาดีกว่า สวย จัดไป 56 บาท โอ้โห ปึ๊บ แจ๋วฮะ 24 บาทท่านผู้ชม ปึ๊บ โบ๊ะไปดี โอ้โห 72 บาท เฮ้ย สุดจัด มา ไปต่อ โอ้โห เรียบร้อย ท่านผู้ชม โอ้ ได้มา 168 บาท จัดไปฮะ เพิ่มเบ็ดเลย สำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาก็สามารถนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ทางเราก็ยินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ จัดไปดี 24 บาท <laughs> โอ้โห อย่างเงียบ มาดีฮะ 48 บาท เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ท่านผู้ชม อย่างเงียบ โอ้โห ทำไมเงียบจังล่ะเธอ <laughs> โอ้ my god 88 บาทท่านผู้ชม โห สุดจัด มาดิ โอ้โห ไปต่อ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ 8 บาท เอาไว้ก่อน <laughs> ดีกว่าไม่ได้ อะไรอะเนี่ย เพิ่มเบ็ดไปเลยดีกว่า 15 บาท เพิ่มไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เอา มันมาอีกแล้ว เฮ้ย มาดิ 36 บาท ปึ๊บ อย่างเงียบ น่าเสียดายเนาะ อะไรวะนะ แจ่มบ้าวท่านผู้ชม โอ้โห 270 เฮ้ย โอ้โห น่าเสียดายกุ้ง สวย โอ้โห 144 ฮะ นอนๆ โอ้โห ก็มาดิ ของแท้ โอ้โห กุ้งอีกแยะ โอ้โห โอ้ย ซูชิ แม่งเอ้ย เฮ้ย แจ๋ว ท่านผู้ชม รางวัลก้อนโต 612 บาท โหย กุ้ง มาอย่างแพง ตัวแพงเลยนะ โอ้โห ถ้ากุ้งมาอีกนี่แจ่มว้าวเลยว่ะ 216 บาท ฮึบ เฮ้ย คูณ 21 แจ๋ว มาดิ โอ้โห รางวัลก้อนโต 315 บาท สุดจัด บอกเลยว่าสุดจัด มาดิฮะ 66 บาท ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย โคตรเอา 483 ท่านผู้ชม 2,000 กว่าเข้าไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห ทุน 65 บาท กำไร 2,000 กว่า บ้าไปแล้ว โอ้โห ดูเอาเลยกัน เฮ้ย 2,622 บาท โอ้โห แม่งโคตรเอา เฮ้ย เวอร์ ท่านผู้ชม โอ้โห ดู สุดจัด มาดิ scatter เข้าเฉยงงนะ โอ้โห เล่นตั้งนานเพิ่งเห็น scatter เข้า ไอ้บ้าเอ้ย ป่ะ ดูกัน เฮ้ย เกินไปปะวะ ดู ท่านผู้ชม เงียบเกินไปนะบางทีอ่ะ โอ้โห 192 บาท อย่างเงียบแบบนี้สิเธอ สวย จัดไปดีฮะ โอ้โห 432 บาท สุดในรุ่น แจ๋วไปดี 252 เรียบร้อย หมด ท่านผู้ชม เฮ้ย ก็มาอีกว่ะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า 918 เมกะ โอ้โห หมุนจนไม่มี <laughs> ท่านผู้ชม เขาบอกว่าหมุนจนไม่มีนะ ก็แบบว่าหมุนจนไม่มีแบบเนี้ย เดี๋ยวกุ้งได้อยู่นะคะ 144 ปึ๊บ แจ๋ว ก็ได้อยู่แหละ 312 บาท มา ปึ๊บ อันแน่ รอบสุดท้ายแน่ๆเลยท่านผู้ชม เอ้ย เงินรวมนะ ได้มาเท่าไหร่ 2,250 บาท โอ้โห จัดประหลัดบอก ทุน 65 บาท กำไรครึ่งหมื่นท่านผู้ชม อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อ่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล